จังหวัดปราจีนบุรี-กู้ภัยช่วยเหลือมน้อยกินหนูติดคานออกไม่ได้ แม้แต่งูก็ยังพลาด งูเหลือมน้อยยาวเมตรครึ่ง แอบขึ้นไปกินหนูบนคานใต้ถุนบ้านแล้วออกไม่ได้ เดือดร้อนอาสาพิทักษ์งูต้องช่วยเหลือก่อนนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เจ้าหน้าที่ทีมอาสาพิทักษ์งู องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม ได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากนางสมฤทัยทองทิพย์อายุ สี่สิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ เก้า ตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ว่าขอให้มาจับงูไม่ทราบชนิดที่ติดอยู่ใต้คานบ้าน หลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยอุปกรณ์ในการจับงูเดินทางไปยังบ้านหลังดังกล่าวทันที หลังตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามีหางงูห้อยลงมาจากคานล่าง จากการสังเกตน่าจะเป็นงูเหลือมซึ่งมีขนาดไม่ใหญ่นัก จึงพยายามจับหางเพื่อดึงให้ตัวงูลงมา แต่ปรากฏว่างูตัวดังกล่าวได้แว้งเข้ามาฉกเฉี่ยวหน้าไปเพียงเล็กน้อย จึงต้องหาวิธีใหม่เพื่อไม่ให้ถูกงูทำร้ายและงูไม่บาดเจ็บ จึงเปิดแผ่นกระดานพื้นออก แล้วใช้เหล็กคล้องหัวงูออกมา แต่ไม่สามารถดึงออกมาได้ จึงตัดสินใจเปิดกระดานอีกแผ่น จึงสามารถนำงูเหลือมตัวยาวเมตรครึ่งออกมาได้ สังเกตที่ลำตัวป่องคาดว่าน่าจะกินหนูที่อยู่ในบ้านเข้าไปแล้วออกไม่ได้ เนื่องจากส่วนท้องที่ป่องไปติดอยู่กับร่องกระดานหางห้อยจนนางสมใจ เจ้าของบ้านไปพบแจ้งทีมอาสาจับเจ้าเหลือมน้อยอ่อนหัดไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ท่ามกลางความโล่งใจของนางสมฤทัย ทองทิพย์ที่บอกทิ้งท้ายว่างูเหลือมตัวน้อยเข้าบ้านคงต้องลองเสี่ยงเสียงเลขที่บ้านดูเผื่อจะมีโชค นิวส์ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน ธนปกรณ์วิศวามิตรภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน